ก็สวัสดีทุกคนแน่นะคะวันนี้ก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่าแต่งจำชื่อไม่ได้แต่ไม่ได้อ่านชื่อด้วยซ้ำแล้วก็เป็นจะเป็นแนะนำก็คือเป็น map ที่แบบ จะให้เรา โอ้ยหยุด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  ก็คือจะแบบต้องฆ่า zombie แล้วเอาไปอะไรนะ เอาไปบด เอาไปบดให้มันกลายเป็นเนื้อแล้วก็เอาไปทำให้มันเป็นพาย พาย เฮ้ย zombie กล้วยเพิ่งเห็นในโลก เฮ้ยนี่ไง นี่ล้มล้ม โดนกระทะบิ โดนกระทะปรหันของแตงเข้าไป โดนกระทะปรหันของแตงเข้าไปนี่ลองให้ แต่ต้องรีบเก็บ ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะตอนเช้าแล้วศพ zombie ก็จะหายไป โหเดี๋ยวให้ปล่อยปล่อยเพื่อนจัดการไปก่อนแล้วตีงปิดอะไรเนี้ย แต่ที่แน่ก็คือ zombie บัก เอาเข้าเครื่อง ต่อไป ตีตีต่อจริงๆมันก็เหมือนเก้าสิบเก้าคืนนั่นแหละ โอ้ zombie เยอะมาก มี zombie กล้วยด้วย ว้ายตกใจหมดเลย มันมาจากไหนอะโดนกระทะปรหันของแตงเข้าไปเป็นไง เจ็บไหม เฮ้ยจะตอนเช้าแล้ว รีบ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 เก็บรีบรีบเก็บจะตอนเช้าแล้ว ศพ zombie จะหายไปหมดถ้าตอนเช้าอ่ะ ศพ zombie จะหายไปหมดถ้าตอนเช้าแล้ว โอ้ my god ได้เนื้อเท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้เยอะมาก โอ้มือเต็ม เอาไปบดบดแนะนำบดให้บดทีละอันนะ มันจะแบบได้เยอะกว่าถ้าบดทีละอันจะได้เยอะกว่า นี่บดไปเลยนี่คือแตงข้ามมาเล่นถึงวันที่ห้าเลย มันก็แอบเหมือนเก้าสิบเก้าคืนอยู่นะ โอ้ my god โอ้ เยอะมาก ยังค่อยอันนี้ยังเก็บพายก่อน ไป อบ คืนนี้ได้เยอะเนื้อเยอะมากเลย โอ๊ย มีเค้กกล้วยด้วยมีพายกล้วย โอ้ my god ก็รีบๆมานะคะ ลูกค้าเขารออยู่ ลูกค้าที่จะกินพายเขารออยู่นะ เดี๋ยววาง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 ให้หมดเลย เต็งไปจัดการแป๊บหนึ่งอุ้ยพังรั้วบ้านฉันทำไมห้ามพังรั้วบ้านฉันไม่งั้นจะโดนเอ่อกระทะปรหันแตงฟาด อย่าพังรั้วบ้านฉันเข้าใจไหมเดี๋ยวจะโดนกระทะปรหันของแตงฟาด นี่นี่แน่ เข้าใจไหมว่าอย่าพังรั้ว นี่โดน มันลืนร้องอะไรแถวนี้ ไปร้องไกลๆไม่ได้ร้องไห้ เจอปืนเล็งเข้าไปหน่อย นี่ ยิงใส่หน้าเลยเรียง อู้กระสุนไม่จำกัดว้าวนี่โดนกระทะปรหันของแตงเข้าไปเปียง นี่เป็นไรฮะไปกินที่อื่นไม่ได้เหรอ เออ นี่ไง เข้าไปในร้านทำไมห้ามเข้า นี่ จะรีบเก็บก่อน zombie บุกทะลวงเข้ามาในร้านเรื่อยๆไม่ได้เลยนะ โอ้ได้เนื้อเยอะมาก ยิ่งคืนเยอะๆได้เนื้อเยอะมาก ว้าวโอ้ย ดีนะเก็บเนื้อทันโอ้ยพวก zombie พวกนั้นก็ไหม้กันหมดเลย
Wow.
โอ้ โห ไปวางข้างนอกบ้านดีกว่า ยังต้องซ้อมซ่อมรั้วก่อน เพราะว่าเมื่อกี้ zombie มาบุกทะลวงบ้าน นี่เนี่ยนี่ทุบนี่ ว้าว นี่ ทุบ โอ้ my god โอเคตอนนี้แล้วเราก็ปกติแบบที่เรียบร้อยอย่าทิ้งอย่าทิ้ง เอามานี่ กด E อยู่ไหนตัว E อยู่ไหน หา E ไม่เจอหา ใครซื้อถ่านเนี่ย แล้วซื้ออะไรไปเรื่อยหาถาม ซื้ออะไรไปเรื่อยอีกแล้วเนี่ยพวกเนี้ย แตงซื้ออีโต้มาดีกว่า อืม ไม่เอานะ แตงเอาแตงเอาผ้าพันแผลดีกว่า นี่เดี๋ยวเหมาหมดร้านเลย อ่าก็คือฉันเหมาหมดร้านเลย แต่มันก็เกิดใหม่มาเรื่อยๆโอ้ผ้าพันแผล แต่สิบดอลลาร์ไม่เป็นไรแตงรวย โอ้เก็บมาให้หมดเลย โอเคเตรียมกระทะให้พร้อม ไปบุกมาเลย เริ่มตัวแรกสตรอเบอรี่มรกตนี่ มีไหนฮะ ยิงกันให้หมดเลย ว้ายตกใจ มาทำลาย ทำลาย หาเรื่องคนอื่น นี่ ยิง เดี๋ยวปิดก่อน คือกระสุน infinity บลูเบอรี่มาทำร้านฉันทำไม นี่ด้วย โอ้เก็บให้หมดเลย แต่อยากจะทุยน้ำลายทิ้ง โดนกระทะโบราณของมันเข้าไปเป็นไงเจ็บไหม ไม่เจ็บไม่จำกันเลยพวกนี้ ไม่เจ็บไม่จำโดนนี่เข้าไป จะถ้าจะกรีดก็กรีดนอกบ้านนู่นนี่ นี่โดนกระทะเข้าไปฟาดหัว เก็บ เก็บก่อน โอ้ได้เยอะมากเลยอ่ะ โอ้ยเยอะมาก โอ้ my god ล้นนี้แล้วเก็บมันจะรีบเก็บ เต็ม โบดเลย นี่ ใส่เข้าไปให้หมดเลยบลูเบอรี่ เอา เฮ้ยเครื่องนี้เครื่องไฟฟ้าไว้ทำอะไรอ่ะ ยังไม่รู้อาจจะมีประโยชน์ภายในภายหลังก็ได้ ประโยชน์ อาจจะมีประโยชน์ในภายหลังก็ได้ โอเคเอาออกไปวางข้างนอกบ้าง นี่ขายขายขาย ใครจะซื้อบ้างคะ โอ้ไม่ตังค์ไม่ทันแล้วไปซื้อของกินดีกว่าว้าวเอ๊ะ อุ้ยขอปืนหน่อย อุ้ยปืน เจ็ดร้อยเอง ขอเปลี่ยนปืนหน่อยนะคะ พอดีเลยจะซื้อ อืมผ้ามันแผลเหรอจะซื้อเหรอ ได้นะ ต้องขอวางไว้แถวๆนี้แล้วกันผ้าพันแผล เผื่อจะมีคนมาหยิบสักนิดสักหน่อยสักหน่อยสักนิด ว้ายมันแย่งอะไรกันเนี่ย <laughs> ก็เดินไปดีก็ได้นะคะคุณลูกค้า พอดีแค่อ้อมมาก็จบแล้วค่ะไม่ต้องไปยืนแย่งอะไรกันตรงนั้นเนี่ย โอเค โอ้แค่นี้ก็จบแล้วมาปีนป่ายขึ้นเลย จะรั่ว ต้องรอเขาซื้อกันเสร็จกี่โมงเนี่ย อุ้ยตามมีหกร้อย แตงขอเอาไปซื้อ คนคนแรกเลยนี่โดน แตงใช้กระทะบ้างดีกว่า มันก็ไม่มีผลอะไรกับzombieทั้งนั้นอะ เป็นไรฮะ ไม่อากาศ มันไม่อากาศเหรอ แตงเพิ่งเห็น zombie ไม่อากาศอะ โอ้แอปเปิลเขียวตายแล้วทำไมยืนได้อีก งง อุ้ย zombie ล้มตี โดนกระทะปอนหันของแตงเข้าไปเป็นไงเจ็บไหม ไม่จำกันเลย มานี่โดนกระทะของของแตงเข้าไป ตีเลยว้ายตกใจเฮ้ยไม่ ไม่อากาศ zombie ไม่อากาศ นี่แน่ตีตี โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เดี๋ยวตัวใหญ่นี่ นี่ นี่ นายต้องรีบๆตีก่อนที่จะเช้า รีบ E เลย E E ล้วนๆ ตอนนี้ตั้งใจ E ล้วนๆ E E หมายถึงปุ่มตัว E อย่าพึ่ง อย่าพึ่งตอนเช้า ขอ ขอแป๊บนึง ขอแป๊บนึง ขอเวลาแป๊บนึง ขอเวลาแป๊บนึง ขอเวลาเก็บ zombie แป๊บนึง ขอเวลาแป๊บนึง มือเต็ม โอเคตั้งจะเก็บเนื้อทั้งหมด พระค่ะ อุ้ยติด ติด ออกไม่ได้ โอเค โอ้ขายได้สามร้อยกว่าบาทนี่รวยมากเลย ใส่ไปทั้งหมดเลย ขี้เกียจถือแล้ว มีคนซื้อเยอะมาก โอ้ my god โอ้ได้มาพันหนึ่งกว่าแล้วอะ คืนหนึ่งอ่านมีกำไรเป็นพัน ว้าว พระเฮ้ยขอวางแป๊บหนึ่ง แล้วก็คุณเลือกจะซื้อได้เลยนะคะ ฉันเบื่อแล้วอะ โอ้ยปืนนี้น่าสนใจดี หยิบมาสักอันหนึ่งละกัน โอ้ my god นี่เพื่อนเพื่อนนายอยู่ไหนอะ แต่เห็นไม่เห็นเลยอะเพื่อนแต่ เอาไปวางเลย แพงเข็ดไม่ คืนที่เก้าต่อไปคืนที่สิบนะ โอ้ยตกใจหมดเลย นึกว่าทำอะไร โยน ทำไมคืนนี้ zombie เกิดเร็วจัง นี่แหละเต้ย ช่วยกันเต้ นี่โอ้แรง โอ้ ขอเก็บตรงนี้ก่อน อันนี้เป็นความรู้ใหม่ที่ยังเพิ่งรู้ ใส่พริกใส่เกลือนิดหน่อยยิ่ง โอ้ นี่ อาหารเช้ามาแล้วนะคะ อาหารเช้าเชิญซื้อกินได้เลย ฉันจะพักก่อน เอาพักไม่ได้ มีตรงไหนใช่ซ่อมไหม ไม่น่ามีแตงจะไปซื้อกำแพงบ้านใหม่ก่อนนะกำแพงจริงบ้านใหม่ก่อน คุย กด E เลยอืม ซื้อมาสักสามอันนะ เอาอันนี้ออกมา อัพได้เอาเวลาเอาไปซ้อมร้านใหม่แล้วซ่อม ซ้อมร้านใหม่ หรูกว่าเดิมอีก ไม่รู้เหล็กขึ้นสนิมชัดๆเลย แต่มันก็ถือว่าเหล็กเหล็กก็คือเหล็กแข็งแกร่งเหมือนเดิม รีเซ็ตก่อน โอ้ย เพิ่งเห็นร้านระเบิด ตูมตาม โอเค เดี๋ยวไปปิดคลิปตรงนี้ดีกว่า ก็ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยค่ะขอบคุณค่ะ